ตอนเด็กเป็นคนชอบวาดนู่นวาดเนี่ยแต่ lego เองอะเป็นสิ่งที่ทำให้โอมอะ เห็นสิ่งที่โอมวาดอะเป็นรูปธรรมมากขึ้นละกัน
เพราะผมก็รู้สึกว่าไม่ได้กลับมาเป็นเด็กนะ เพราะว่า ผมยังเห็นในทวิตเตอร์อยู่เลยที่มัน mass mass ว่า มีใครก็ได้ช่วยพาเด็กมาที่นี่หน่อย เพราะอยากจะเข้าไปในที่สถานที่ต่างๆอ่าดังนั้นเรารู้สึกว่าใจของคนเราเนี่ยยังเป็นเด็กตลอดเวลาแหละ
อ่า เด็กเสมอแหละ
เออเป็นเด็กเสมอแหละ ไม่ว่าจะเล่นกับ lego หรือว่าจะเข้าสนามเด็กเล่นเข้าบ้านผีสิงเข้าอะไรที่
เออ ในสายตาพ่อแม่เราก็เป็นเด็กเสมออยู่ดี
อ่าใช่ดังนั้นจิตใจเราเป็นเด็กเราก็เป็นเด็กแหละ
อ่ามาสบายใจแล้วพี่ก็สบายใจ
อ่า
เออ
skill การต่อ lego ของเราเป็นยังไงบ้างแต่ละคน
เฮ้ยผมว่าผมเก่ง
เซียนไหมเซียนเราเซียนแค่ไหน
เออ อันนี้เลยผมว่าผมเซียน
อ่ะ แกคุณผมไม่เคยตอบผิด
อ่า
ผมไม่เคยตอบถูก
อ่ะโอเคอ่ะฉีกฉีก
ใช่ผมรู้สึกว่ามันยาก แต่ว่ามันก็ทำให้ได้ผมได้ฝึกสมาธิไง ก็แต่ว่ามันก็มีต่อต่อแล้วก็หยุดหยุดไปเดินอื่นบ้างพักบ้างอะไรอย่างเงี้ยผมสมาธิสั้นไง
กี่ชิ้นยี่สิบชิ้นหรือว่ายังไงที่ต่อต่ออยู่
โอ้ยเกินหน่อยเกินหน่อยยี่สิบชิ้นน้อยไป
อ๋อยืดต่อมา
คือ lego สองร้อยชิ้นมาใช้เวลาต่อนานแค่ไหน
สาม
สามนาที
ชั่วโมง
อ่า
ก็ไม่แย่นะ
อ่า
ก็ไม่แย่นะต้องสองร้อยชิ้นนะ
อ่ะ
แล้วภูวินนะคะ
โอเคให้กำลังใจมาร์คไม่แย่ไม่แย่อ่ะมาฟังคนเก่งฝั่งนี้บ้างเป็นไงบ้าง
เออคนเก่งหน่อยอะ
skill สองร้อยชิ้น
เฮ้ย
แล้วสองร้อยชิ้นยังไง
สองร้อยชิ้นสามเหมือนกัน
เออ
สามปีอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้เราบอกเก่ง
ขอบคุณมาก
ชิ้นเท่าบ้านมันเนี่ยต่อสามปี
ยกไม่ขึ้นเนี่ย
ว่า
อ่า
ใช้เคนยกอะ
เออ
อย่างเมื่อกี้พี่บอกเรามี skill ด้านนี้มัน skill ยังไงบ้าง
ไม่คือแบบ lego เป็นคล้ายๆโอเหมือนกันคือ lego เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเรียนวิทย์วะ
อ๋อ
คือแบบมันรู้สึกว่ามันสนุกอ่ะเราสนุกกับการต่อเราสนุกกับอะไรที่มันเป็นใช้การใช้ตรรกะการใช้แบบเอ่อวางแผนออกแบบ อะไรแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่าแบบเป็นส่วนหนึ่งในการให้เราได้มาเรียนวิทย์วะแล้วก็ชอบอะไรแบบนี้
เมื่อก่อนตอนที่ที่ที่ต่อเป็นอะไรบ้าง
เมื่อก่อนที่ต่อเหรอครับผมของผมจะต่อจะต่อเป็นพวกเอ่อผมเป็นคนชอบพวกรถเรือเครื่องบิน
สมัยก่อน
อ่าพวกมันจะผมจำได้เลยแต่ก่อน lego จะมีเรือสำราญใหญ่ๆสีขาวๆของน่าเป็น lego City แหละเอ่ออันนั้นนะก็เคยต่อแล้ว อันที่เป็นเครื่องบิน Airbus Concorde ก็เคยต่อเหมือนกัน
อืมตอนเนี้ย
ดูหน้าฝั่งนู้นเฮ้ยดูหน้าฝั่งนู้น
ไม่ โอมกดดันแล้ว
เฮ้ยดูหน้าฝั่งนู้น
โอมต่ออะไรบ้าง มันต้องใหญ่กว่าเครื่องบินกับรถแล้วนะ
นี่เขาเรือสำราญแล้วก็เครื่องบินไปแล้วยังไงเราต่ออะไรออกไปเลย
แล้ว
ต่อต่อเหอะ
ตอนละเอียดกว่าเนี่ย
เรื่องสักอย่างเหรอ
ต่อเลยต่อเลยอะ
อ่ะถ้าพูดจริงๆอะก็คือชอบไม่ได้เล่าคำตอบนะ
อ่า
แต่แต่ชอบรถเรือเครื่องบินเหมือนกัน
อ่า
อื ม
ผมชอบเครื่องบินรถเรือ
เออ
ไม่เหมือนละ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนละเออ
เอ้ย
ผมเครื่องบินขึ้นก่อนอันนี้เขาถาปาดวิทวะ
เออ
ทำให้ได้เป็น อาชีพในวันนั้นเพราะ lego
เออแล้วเราอ่ะ
ไม่จริงผมก็จริงๆผมไม่ได้ลอกนะ แต่การที่ผมเรียนรัฐศาสตร์เนี่ยก็เพราะ lego เหมือนกัน
อ่า
เพราะอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าผม
<laughs>
อย่างเมื่อกี้มาร์คเจอ คู่กรณีคู่เก่า
ที่การ lego
พี่เบนซ์
อ๋อใช่เพื่อนบอกแล้วเนี่ยนี่คือสิ่งที่ทำให้เชื่อมต่อโดยอายุ
คราวที่แล้ว
เพราะเราอายุห่างกันมากนะแต่ว่า
อ่ะ
lego ทำให้เราเป็นเพื่อนกันได้นะเราเล่นกันเป็นเพื่อนนะ
อ๋อ
อ่า
เพราะครั้งที่แล้วก็เล่นกับน้องเขาเป็นชั่วโมงเลยกว่าจะกลับ
ครั้งที่เราแกล้งเขานะ
ไม่ได้แกล้งเล่นกันเป็นเพื่อนกัน เขาพี่พอแม่บอกว่าไม่อยากให้พี่มาร์กกลับร้องไห้นะครั้งที่แล้วอะ
ร้องไห้เพราะ
เรื่องจริง
ร้องไห้เพราะหลังเขียว
ไม่ใช่ไม่ใช่ ร้องไห้เพราะว่าอยากอยู่กับพี่มาร์ค
ร้องไห้เพราะหลังเขียว
เออ
เมื่อเช้าเขาบอกว่าไม่ยอมไปโรงเรียนเพราะจะมาเจอพี่มาร์ควันนี้
เออ
แป๊บนึงเด็กมันพูดได้ยังวะเดี๋ยวให้เด็กมาสัมภาษณ์
หรอ
สัมภา อ่ะหรือถามเลยเพราะเพราะพี่มิกเป็นคนบอกเอง
วันนี้ก็เลยมาจับมาถ่ายรูปรวมว่าเรา
หยิกก้นอยู่ข้างหลัง ยิ้ม ยิ้มสิเอาเล่นเราเราเราชอบเล่นกับเด็กอยู่แล้ว
อ่า อ่าฝากให้เด็กมาเที่ยว
ครับผมฝาก
เชิญชวน
น้องๆทุกคนที่ไม่น้องๆทุกคนหรอกทุกคนในประเทศไทยเลยแล้วกันเพราะว่า ทุกคนยังเป็นเด็กอยู่ก็ฝากงาน lego ด้วยที่พารากอนนะครับก็เปิดถึงวันที่อะไรครับผู้วินบอกเข้าไป
ครับผม เปิดถึงวันที่เฮ้ย
เออ
อ่ะต่อเลยนะ
เอ
เอาให้ต่อ
วันเด็กอะเอา
อ
เลยนะ
วันเด็กอะ
ครับ
วันเสาร์เนี้ยขอให้มากันเยอะๆอยากให้มาแบบร่วมกิจกรรมกันเยอะๆครอบครัวสุขสันต์แน่นอน
วัน ใช่ใช่ ครับผมแล้วก็
คนมาตึมผมบอกเลยว่าให้รีบมาเพราะว่าเดี๋ยวคนเยอะแล้วต่อคิวนาน อันนี้เตือนไว้ก่อนเลยแล้วเดี๋ยวของหมดด้วย ครับผม
ใช่แล้วสำหรับใครที่ดูอยู่นะครับผมแล้วไม่อยากเจอพี่มาร์คนะครับมาได้เลยนะหลังจากวันนี้พี่มาร์คไม่มานะครับผม
น่าจะคนเยอะ
ตอนเด็กๆเคยอยากเป็นนักบินครับผม
โอ้โหเหนื่อยโอมเหนื่อย
อ่า
อีตอบดีแล้วกูไม่
ไม่โอมขอคิดก่อนขอคิดก่อนนะ
ทำไมอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่แยก
มึงอยากเป็นนักบินเหมือนกันเหรอ
ไม่ใช่
อ่ะ take ใหม่ตอนเด็กๆโอมอยากเป็นอะไรก่อน
เออ อ่าโอ้ยอยากเป็นอะไรอยากเป็นอะไร
อยากนักบินล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
อ่ะ
ตอนเด็กอ่ะคือเหมือนที่บอกอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เอาอีกแล้ว
ไม่ได้ลอกอะไรนะ
อันนี้ก๊อปแล้ว
แต่ว่าเหมือนที่บอกไปบนเวทีว่าไอ lego เนี่ยช่วยให้ผมอะสิ่งที่ทำให้สิ่งที่ผมวาดมันเป็นรูปธรรมมากขึ้นมันทำให้โอมมันหลงใหลในการออกแบบจนโอมเรียนสถาปัตย์ ซึ่งถ้าไม่ได้มาทำงานตรงเนี้ยโอมคิดว่าโอมก็เป็นสถาปนิกแหละตอนเนี้ยเออ
ไม่ได้รอ
เฮ้ย
อ่ะนักบินนักบิน
ครับใช่ใช่ตอนเด็กๆอยากเป็นนักบินเออเพราะว่าแบบเห็นว่าแม่ทำงานในวงการการบินใช่แล้วแม่ผมก็เลยบอกว่าดับฝันผมบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องมา
ทำไม
เพราะไม่แบบผู้ปกครองถ้าทำงานอยู่ในวงการไหน
อ๋อ
มักจะไม่อยากให้ลูกๆตัวเองทำไปอยู่ในวงการนั้น
กลัวลูกเหนื่อย
ใช่
ฉีกนะฉีกนะคนคาดหวัง
จริงๆก็ จะเป็นพวกการบินเหมือนกัน
เออ
เออเออ ยังไงยังไงยังไง
มันกำลังคิด ปูมาดีนะ
จะเป็นการบินเหมือนกันจริงๆขายแมลงทอด โอ้เงียบเลย เอาจริงๆเอาจริง
อ่าต่อ
จริงๆอยากเป็นคุณหมอ
อ่า
อยากเป็นพยาบาลอยากเป็นครู อีกอย่างคือหนู
ตำรวจอะไรเงี้ย
อยากเป็นแฟนอ้าย
โอ้
เราเล่นเล่นเอาอาชีพจริงนะอันนี้จริงๆนะ
อ่ะอันที่สามแล้วถ้าแป๊กเมื่อไหร่นะฝากงานแล้วนะ
อันนี้จริงนะ อยากเป็นตลกคาเฟ่
อ๋ออ่ะทำไมอ่ะ
เออ
จะได้ไปแล้วนี่
อันนี้เรื่องจริง คือตอนเด็กอะชอบป้าชอบพาไปดูตามแบบอ่าโรงเครื่องดื่มชนิดหนึ่งแล้วก็ตามร้านหมูกระทะ เราก็จะเห็นไปพี่ๆเขาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแบบอยากเป็นคนที่สร้างเสียงหัวเราะจังเลยเวลาเห็นคนห
เออั
วเราะแล้วดูแบบมีความสุขจังเลยอะไรอย่างเงี้ยอยากเป็นคนคนนั้น ก็เลยอยากเป็นตลกคาเฟ่แต่ว่ายุคนี้แบบคาเฟ่มันตายไปแล้ว เราก็ยังได้ทำไงเราก็เล่นตลก
เราก็เลยเป็นตลกตรงนี้แทน
ก็ยังไม่ตลกนะตลกช่วงไหนก็ขายหล่อมาตลอด
อ๋อ
อุ้ย
ขายหน้าตาขายหน้าตา
อืมไม่ตลกเลยเมื่อกี้ขำกลางเลยนะตรงนี้ด้วยนะ
เออ
อ่ะเดี๋ยวเอาเอาที่ภูมาก่อนแป๊บนึงอ่ะภูเป็นไงบ้างกับทริปคนเกือบโสด
ครับผมทริปคนเกือบโสดคือยังไงทริปทริปอะไรฮะ
ใช่ เออ
อ๋อที่ไปเขาใหญ่กัน
เออคนเกือบโสด
ทำไมถึงเป็นทริปคนเกือบโสดครับ
เพราะว่ามีคน
เพราะว่ามีคนบางคนไม่โสด
เออ
อ๋อใครอ่ะมันไปกันตั้งหลายคนนะใครอ่ะ
มีสี่คนไงเธอคิดว่าใครไม่โสดสี่คนที่ไป
มันก็ไม่โสดกันหมดทั้งสี่คนเอ้ยไม่โสด มันโสดกันหมดทั้งสี่คนดิ
ยังไงมาร์คยังไง ไม่ได้ไป อ๋อจะวงเหรอ
พี่ พี่ไม่อยากแซวมาแซวไปหน่อย
ขยับ ขยับตัวแทบไม่ทัน
มันโสดกันหมดทั้งสี่คนนี่ อุ้ยร้อนเลยเนี่ย
เอาให้รอด
ครับ
เออ เออเห็นก็พี่ก้าวโฟเขายังแซวเลยไงคนเหนื่อยแล้วตอนเนี้ยคนเนี้ย
อืม อ่า
กลับไม่เกี่ยวกับ
ไม่ไม่อันนี้พูดจริงๆมันก็อืมเกือบโสดตรงไหนก็โสดกันหมดนี่
เป็นไงบ้างทริปนี้สนุกสนานแค่ไหนคะ
เออ สนุกครับสนุกก็จริงๆแล้วใช้เวลาตอนปีใหม่วันที่สามสิบเอ็ดอยู่ที่พารากอนเหมือนกันนะครับผมก็หนึ่ง
เออ
สอง สามก็ได้ไปเที่ยวกันที่เขาใหญ่ตอนแรกก็กังวลมากเลยว่าแบบอุ๊ยรถจะติดไหมอะไรไหมแต่ว่าก็ราบรื่นดีสนุกดีครับผมได้ใช้ชีวิตเอ่อต่างอากาศอยู่ต่างจังหวัดครับผม ครับกลุ่มกลุ่มโสดครับกลุ่มโสด โสดครับแม่ พารากอนเขาไม่ได้เปิดแอร์ร้อนหรอ
แป๊บนึงถ้าเราอยู่เฉยๆก็ไม่มีคนมาว่าเราจ้ะ เรามีพิรุษนะ
ไม่เขาเล่นเล่นมุกไง
อ๋อแจ้งให้ทราบไว้ก่อน
เออ แจ้งให้ทราบไปก่อนนะ
แล้วทริปนี้ใครเป็นป่าคอยดูแลคะ
ทริปนี้มีใครเป็นป๋าคอยดูแลเหรอ ผมว่าก็ผมเนี่ยแหละเป็นป๋าคอยดูแลเพราะว่าเออเป็นคนขับรถอ่าอาศัยรับบทเป็นคนขับรถให้ครับผมเป็น
แล้วใครดูแลยากสุด
ใครดูแลยากสุดเหรอครับผม ใครดู <laughs> ดูแลตัวเอง ตัวเองดูแลยากสุดขับรถลงมาเหนื่อยทุกคนลงไปวิ่งเล่นกันผมนอนอยู่ในโรงแรม เหนื่อยไม่ไหวละ
จริงๆไม่ได้พักนานแค่ไหนคะหมายถึงว่าไม่ได้พักที่แบบไม่ไปเที่ยวแบบนี้พักผ่อน
อุ้ยเป็นปีครับปีกว่าครับผมก็รู้สึกว่าดีเป็นโอกาสที่ดีเหมือนกันที่แบบได้ไปเที่ยวกับเพื่อนๆแล้วก็จริงๆเราแก๊งนี้ก็ไม่เคยไปเที่ยวกันแบบจริงๆจังด้วยก็เป็นโอกาสที่ดีได้เรียนรู้กันและกันเพิ่มแล้วก็เออเป็นทริปที่สนุกครับ
อาถามมาคู่เรา
ครับผม
ไปไหนมาคะ
เป็นยังไงบ้างมาถึง
ก็ดูชุดนี่ดูแบบมี
เออ
ชุด
ซีรีส์คุณอะไปไงคะคุณหมอคุณเป็นคุณหมอ
อ๋อใกล้เดี๋ยวใกล้ปิดกล้องแล้วเป็นคุณหมอแล้วก็ใกล้ปิดกล้องแล้วครับผมปีนี้ได้รับชมอย่างแน่นอนนะครับอีกประมาณเดือนสองเดือนเนาะ
ใช่ใช่ใช่
คิดว่าเดือนนี้ได้ถ่ายปิดกล้องแล้วแหละเดือนนี้สุดสุดท้ายแล้วน่าจะนะครับ
อืม
ค่อนข้างไปได้ดีราบรื่น สนุกไหม หมายถึงว่าถ่ายสนุกไหมสนุก แต่เหนื่อยไงมันจะตอบว่าจะตอบสนุกร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ก็ไม่ใช่เพราะว่าอาทิตย์นึงมันถ่ายแบบสี่วันติด
อืม ใช
บ้างสามวันติด่บ้างแล้วแบบวันหนึ่งก็มีแค่เราสองคนทุกซีนอะไรอย่างเงี้ยก็เหนื่อยแต่ก็เออคิดว่าอยากมอบความสุขให้แฟนๆแล้วกันเพราะว่าเรื่องนี้มันแบบเป็น
อืม อืม
romantic therapy เนาะเราก็อยากแบบว่าเป็นของขวัญช่วงวันปีใหม่ให้กับพวกเขาครับ
มันต้องปลุก energy ไงเพราะว่าบางทีที่เราถ่ายสองคนอย่างเงี้ย
เออ
ป่วยจี้ยังไงเหรอ
เออต้องปลุกแบบยังไงเพราะแบบโหเหนื่อยอะ
ปลุกอารมณ์
อืม
อ๋อ
อารมณ์นี่อารมณ์อะไร
แล้วก็ที่พี่พี่เขาพูด
เอาละ เอาแล้ว
ปลุก energy ยังไงคือถามว่าผมผมคิดว่า พี่มาร์กอะเขาก็
สวิตช์ได้
สสวิตช์ได้แล้วพี่มาร์คเขามีความเป็น professional อยู่แล้วซึ่ง การบ้านอะไรเนี่ยเขาทำมาเองดีพอมันถึงเวลาที่ต้องถ่ายหรือว่าต้องเข้าซีนเนี่ยเหมือนเขาก็แบบดีดนิ้วแล้วก็ทำได้เลย เนาะ
เอ้ยอย่าชมดิมันเอิดแล้ว
ไอชมผมบ้างดิ
ไอ้อะโอมเหรอ
เออ
เออ
โอมขอคิดแป๊บนึงถ้าเรื่องชมใช่ไหมขอคิดแป๊บนึง
อ่ะเขาไม่ถนัด
อุ้ย
เพราะมันเยอะมันเยอะ
ชมเหรอ
อ๋อ
ผมไม่รู้ว่าจะเริ่มจากจุดไหนก่อนดี
เออ ดูหน้าน้องก่อนตอบ
โอมจริงๆโอมเป็น entertain กองแล้วกันจริงๆคนจะคิดว่าเป็นผมใช่ไหมแต่จริงๆคือโอมนะไปเล่นกับพี่ช่างแต่งหน้าพี่ costume ผู้กำกับคนนี้เลย
ทุกคนนะผู้กำกับโปรดิวเซอร์ช่างไฟทุก
อืม
อืมเขาจะ
คน
entertain เขาจะเดินไปเล่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเป็นคน entertain กองแล้วก็เป็น energy ที่ดีเวลาแบบว่าทำงานกับกับโอมอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีแบบว่าเรา down ลงอะไรเงี้ยเพราะมันเหนื่อยอ่ะเห็นในนี่ยังมีความสุขแล้วแบบเฮ้ยไม่ได้ว่ะน้องมันยังแบบ energy อย่างงี้อยู่เลยเราก็ต้องไป
เอาผมมีพี่มีความสุขกับผมถูกไหมพูดเลย
อันนี้ต้องคิดอีกละต้องคิดอีกนิดนึง
ทำไมอ่ะ
ต้องคิดนิดนึง อ่ะก็ใช่ก็ใช่ก็ใช่เวลาถ่ายด้วยอะไรเงี้ย
เอาคนคาดหวังเรากดดันมาเพราะมันใกล้จะเป็นรูปเป็นร่าง
ใครคาดหวังไม่มีใครคาดหวัง
อ่ะฉันคาดหวัง
อ่ะผู้ชายคาดหวัง
คาดหวังโอเคนะ
เนี่ย
อ่ะสามคน
อ่ะมีคนคาด
ทำ
คาดหวัง
หวังแล้ว
ทำไมทำทำไม รอแค่รอรับชมพอก็เพราะเราทำเต็มที่
ไม่ คาดหวังกับซีรีส์ใช่ไหมครับ
เป็นหน้ามาก็คือรู้แล้วว่า สุดสนุก
เอายาเอายานะฉีดยาคนในวงการอีกแล้ว
อย่า
อ่ะภูวินภูวินคาดหวังมาเนี่ยเขาเป็นรุ่นน้องใหม่เราคาดหวังมาคู่เนี้ย
คาดหวังปะ
โอ้โหคิดนานเลยอ่ะลูก
ครับ
ครับครับเออครับแล้ว
ในฐานะในฐานะรุ่น
ไม่ไม่คือเอ่อ อยากจะคาดหวังแต่กลัวถ้าคาดหวังแล้วจะกดดันเขา
อ๋อ
เออเราเข้าใจ
เออ
ครับ
เออรอดู
แต่แต่คิดว่าทำเต็มที่แล้วก็คิดว่าน่าจะออกมาดีครับ
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
เอาสามคนลูก